Bitcoin Standard Hardware Token น่าสนใจขนาดไหนนะครับสำหรับเหรียญตัวนี้ คุณควรซื้อหรือไม่ณขณะนี้นะครับ และผมทำไมผมถึงสนใจมากที่สุดในช่วงนี้ที่จะทำการช้อน เพราะอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
มูนไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงน่าจะไม่ใช่เหรียญต้นน้ำแล้วนะครับ เพราะว่ามันเปิดตัวตั้งแต่ประมาณปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ แล้วก็อ่ามันก็เป็นเหรียญที่น่าสนใจในกระแสของ Bitcoin ละกัน เพราะมันเป็นเหรียญที่โปรเจกต์พ่วงกับ Bitcoin นะครับ ในตัวโปรเจกต์ของมันเนี่ยนะครับ ก็มันจะทำให้สำหรับคนที่ต้องการขุดเนี่ยได้ Bitcoin เป็น reward นะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะไอแอปพลิเคชันที่เป็น DApp ของมันเนี่ย มันใช้ได้หลายอย่างนะ เหรียญที่อยู่ในเครือข่ายของเขา เหรียญที่เขากำหนดเนี่ย สามารถที่จะเอานำมาอยู่ใน pool ได้นะครับ หรือว่าคุณจะ stake แล้วคุณได้รางวัลเป็นเหรียญที่คุณต้องการนะครับ แต่ในระยะแรกหรือเฟสแรกเนี่ย คือตั้งใจนะครับที่จะเอาเหรียญตัวนี้มาแลกกับ Bitcoin นะครับ เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยจะต้องทำการ stake เอาไว้แล้วเป็นดอกนะครับ ซึ่งดอกเนี้ยจะเป็น Bitcoin นะ แล้วก็เหรียญเนี้ยนะครับ จะต้องทำตามเงื่อนไขของเขานะครับ อาจจะต้องเข้ามาฝากใน DApp ของเขาถึงจะได้เป็น Bitcoin กลับมา อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เขาพยายามทำเกิดขึ้นนะครับ โดยใช้ระบบของ Proof of Stake นะครับ Proof of Stake เนี่ยแหละนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี้ยก็น่าสนใจนะครับ คือเขาก็พยายามที่จะทำให้อุปทานเนี่ยใกล้เคียงกับ Bitcoin เลย เพราะอุปทานหมุนเวียนตอนนี้คือ สิบสอง ล้านนะครับ แล้วอุปทานสูงสุดคือ สิบห้า ล้านนะครับ ปริมาณซื้อขายในราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ สี่ล้านแปดแสนนะครับ แล้วก็ราคานะครับ หรือมูลค่าการตลาดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบหก ล้านนะครับ โดยประมาณ แล้วก็ราคาของมันอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ดอลลาร์นะครับ ซึ่งตอนนี้จัดอันดับอยู่แรงใน Coin Market Cap อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้ ก้าสิบเจ็ด นะครับ ตัวย่อใช้คำว่า BTCST ผมไม่สนใจมาตัวนี้นะครับ เพราะผมได้ AirDrop เนี่ย จาก Bitget นะครับ กระดาน Bitget ก็เป็นกระดานที่ ตัวหนึ่งที่ผมสนใจนะครับ เหรียญพวก เหรียญพวกโปรเจกต์ต่างๆ ก็จะมีอะไรแปลกๆนะครับ ที่ list เข้ามาใน ใน Bitget นะครับ เราก็น่าสนใจอย่าง Arbitrum อย่าง เหรียญตระกูล เอ ไอ อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ซื้อไปแล้วหลายเหรียญนะ นะครับ เห็นว่า กระแสนี้มันดีจริงๆ เอาล่ะ คราวนี้นะครับ ความน่าสนใจของมันเนี่ย อุปทานด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งอุปทานของมันเนี่ย ถ้าเราเห็น สิบสอง ล้าน คือน้อยกว่า Bitcoin ราคาจริงๆ มันควรจะไปคือหลักร้อยดอลลาร์ นะครับ ฉะนั้น ราคาเนี่ย ตอนนี้ทำไมมันเหลือ ศูนย์จุดแปด ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเรื่องของการขุดนะครับ การขุดไอ้คริปโต ขุดบิตคอยน์ขุดอะไร มันซบเซา นะครับ ก็เลยทำให้ราคาร่วงนะครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี่ย มันเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วมันก็นำเสนอคือใช้ ไอเหรียญของเขาเนี่ย เหรียญในโปรเจกต์สามารถขุดเพื่อคุณได้รับ reward เป็นบิตคอยน์ที่มากกว่าคุณ คุณ คุณได้จากการขุดโดยทั่วไปนะครับ คุณได้ดอกเบี้ยตรงนี้ แล้วแถมได้เหรียญตัวนี้ด้วยนะครับ ที่จะเติบโตไปด้วยกัน ซึ่งอันนี้มันเป็น เป็น reward อะไรน่าสนใจนะครับ คือคุณซื้อหนึ่งต่อคุณได้บิตคอยน์อีกหนึ่งต่อด้วย นะครับ ดีกว่าคุณไปขุดเอง นะครับ เพราะว่าบิตคอยน์มันก็ขุดยากขึ้น ถ้าเกิดไม่ใช่คนขุดอาชีพเนี่ย ไม่มีทางคุ้มนะครับ ใน ในยุคนี้ และก็ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้เข้าสู่กระบวนการ อ่า halving เรียบร้อยนะครับ แต่จะเสร็จ ในเดือนเมษาปี สองพันยี่สิบสี่ ฉะนั้นในช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ คุณช้อนเนี่ยเหมาะที่สุดแล้ว เพราะอุปทานมันก็น้อยอยู่แล้ว แล้วราคาก็ร่วงลงมาต่ำกว่านี้นะครับ ตอนเดือนตุลาเนี่ย ราคาของเหรียญนี้อยู่ที่ประมาณ อ่า ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ดอล นะครับ ตอนนี้นะครับ เหลือแค่ ศูนย์จุดแปด แล้วตอนที่มันพีคที่สุดคือตอนที่มัน presale ออกมานะครับ แล้วก็ทำการ ออกโปรเจกต์เนี่ย ในช่วงนั้นอ่ะ มันเป็นช่วงหลังของ Bitcoin Halving พอดี เปิดมาในช่วงประมาณธันวาปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ราคาเปิดคือ สี่ร้อย ดอลลาร์ ตอนนี้มันลดมาถึงขนาดนี้แล้ว มันคือโอกาสของคุณนะครับ ใครชอบเล่นเหรียญสไตล์แบบนี้ ชอบเล่นสวนกระแส ชอบเล่นตอนราคามันร่วงนะครับ แล้วก็ผมก็แนะนำนะ ในเหรียญพวกโปรเจกต์อะไรที่มันพ่วงกับ Bitcoin แบบเนี้ยนะครับ เพราะ Bitcoin มันจะมี มันจะมี timing ที่เป็น time frame ใหญ่นะครับ ที่คุณจะสามารถเข้าไป เข้าไปถือในสินทรัพย์พวกนี้ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงของราคา ฉะนั้นผมเลยบอกท่านผู้ชมนะครับ ว่าโอกาสของคุณอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ Bit อ่า Bitcoin Stand อ่า Standard Hard Rate Token เนี่ย หรือ BTCST นะครับ ข้อมูลของผมเนี่ย น่าจะมีหลักการประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีข้อมูลเสริมนะครับ ตอนนี้ได้รับ audit จาก CertiK เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็อยู่ในอ่าสัญญาณนะครับของ บี เอ็น บี Smart Chain นะครับ ฉะนั้นข้อมูลตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าสอง บาท ต่ำที่สุดละนะครับ คิดว่าน่าจะมีในกระดานไทยนะนะครับ หรือไม่มี ตอนนี้นะครับก็มีอยู่หลายกระดานนะครับ อย่างเช่น Poloniex Hotbit เอ็กซ์ ที ดอท คอม นะครับ BitTour แล้วก็ La Token นะครับ Bitget Gate dot io Pancake ทั้งสองเวอร์ชันนะครับ ก็สามารถที่จะหาได้ แต่ใน Binance ตอนนี้รู้สึกจะไม่ได้มีนะครับ แต่เป็นการ อ่า เขาเรียกว่า Partner นะครับ การทางอ้อมนะครับ Binance เนี่ยผมยังหาไม่เจอนะครับ ตอนนี้กระดานไทยก็ยังไม่น่ามีนะครับ ถ้าเกิดมีไว้ก็ไม่ได้เสียหลายอะไรนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็เป็น เป็นตัวของ อ่า ที่เป็นนวัตกรรมที่เข้ามาช่วยในการขุดนะครับ ก็คือง่ายๆคือเป็นโปรเจกต์ขอ raise fund ของพวกเรานั่นแหละ เพื่อจะเอาไปขุด Bitcoin นะครับ เราก็ให้ Bitcoin มาเป็น reward อะไรพวกนี้นะครับ เบื้องหน้าเบื้องหลังก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรมากนะ แต่โดยทั่วไปก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ ก็รายละเอียดไม่ได้มีมากหรอก แต่ว่าส่วนใหญ่อะผมจะเก็บตัวนี้รอเอาไว้ตอนช่วง halving นะครับ ของ Bitcoin เนี่ย ที่มีคนต้องการ Bitcoin มากๆ ในช่วงนั้นนะครับ จากการขุดอะไรเหรียญนี้ก็ราคาน่าจะขึ้นไปแหละ ช่วง สี่ร้อย ดอลถึง หกร้อย ดอลก็เป็นไปได้นะครับ ในอนาคตก็อาจจะถึง พัน ดอลเลย ยิ่ง Bitcoin ยิ่ง เข้าสู่ halving นะครับ คนต้องการเยอะขึ้น บางทีเนี่ย ราคาเหรียญนี้อาจจะไปมากกว่าที่คุณคิด แค่พันสองพันก็ถือว่าคุ้มนะครับ อ่ะ รายละเอียดโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาที่เพจได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ใต้ลิงก์นี้นะครับ ใต้คลิปนี้ก็จะมีลิงก์อยู่นะครับ ก็มีกลุ่ม BTCS ด้วยนะครับ ก็ทักมาก็ได้ หรือว่ามีกลุ่มอื่นๆนะครับ ใต้นี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า BTCS นะครับ BTCST นะครับ หรือว่า Bitcoin Standard Hard Rate Token ก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี วอลลุ่มพุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก เอ็กซ์ ที ดอท คอม เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง Spot ทั้ง Future นะครับ Volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้รายได้เสริมนะครับ คือได้ ยู เอส ดี ที เพิ่มนะครับ เพื่อจะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมแชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์ของคุณ